สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรเลือกคู่คี่มาให้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อว่าท่านใดจะไปคัดไปเลือกดูนะครับว่างวดนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับ สูตรเลือกคู่คี่นะครับงวดที่แล้วก็ลงไว้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเลขบนนะครับ แต่ว่าสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยผิดนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับคู่คี่หลักร้อยหลุดนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักสิบหลักหน่วยบนเข้ามานะครับงวดที่แล้วนะครับอันนี้เป็น สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับเลือกคู่คี่นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับเลือกคู่คี่หลักสิบบนที่คำนวณไว้นะครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดนะครับ กับผลรางวัลที่ออก เก้าเก้าศูนย์นะครับ หลักสิบบนนะครับคือเลขเก้านะครับเป็นเลขคี่นะครับ สูตรนี้เข้ามานะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับทั้งเลือกคู่คี่หลักสิบหลักหน่วยนะครับว่าจะได้ เลขคู่หรือเลขคี่นะครับงวดนี้ จะไปต่อหรือไม่นะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับงวดนี้เลือกคู่คี่หลักสิบบนนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออกหกศูนย์ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบงวดติดกับงวดที่ผ่านมานะครับของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักสิบหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หลักสิบหลักหน่วยเลข หน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักสิบก็คือเลขหนึ่ง หลักหน่วยก็คือเลขสอง ก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเลขเก้า บวกกันแล้วได้สิบสองนะครับ ได้เลขคู่นะครับเที่ยวนี้ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง หนึ่ง ธันวาคมหกหกนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับหลักสิบบนนะครับ จะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ สถิติที่ผ่านมาก็ยังไม่ผิด นะครับ แต่งวดแรกที่ลงก็คืองวดที่ผ่านมานะครับอันนี้งวดที่สองนะครับ ที่เราเห็นผลงานจริงๆก็ หนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนนี่เข้ามาจากงวดที่ออกสี่ห้าสามนะครับงวดแรก เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดของงวดที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออก เก้า เก้า ศูนย์นะครับ หลักหน่วยบนนะครับคือเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่นะครับ เข้ามานะครับศูนย์นี้ เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักแสนก็คือเลขห้า หลักหมื่นก็เลขห้านะครับ สิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับ หนึ่งธันวา หกหกนะครับ หลัก หน่วยบนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับถ้ามันไปต่อก็ ง่ายนะครับมันก็เป็นตัว ช่วยนะครับที่มาตัดมาคัดให้น้อยลงนะครับถ้ามาตามสูตรเลขคี่หรือว่าเลขคู่ก็มีอย่างละห้าตัวนะครับจากสิบตัวเราได้คู่คี่มาก็ตัดเหลือห้าแล้วนะครับ แล้วก็ ไปคัดตัวเด่นนะครับในห้าตัวนี้ก็ ก็จะมีไม่กี่ตัวมันก็จะลดไปอีกนะครับตามหลักการนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสูตรทุกสูตรนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดได้เหมือนกันนะครับสถิติที่ผ่านมาเข้านะครับงวดต่อไปก็ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปนะครับอาจจะหลุดก็ได้นะครับ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยนะครับหลักร้อยบนเป็นสูตรใหม่นะครับทีนี้เพราะว่า งวดที่แล้วหลุดนะครับสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ สถิติก็จากงวดที่ออกห้าสามศูนย์นะครับ เข้ามางวดแรกนะครับ งวดแรกสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออกห้าสามศูนย์ หลักร้อยนะครับคือเลขห้าเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สิบสองนะครับเลขสองเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกสี่ห้าสามหลักร้อยคือเลขสี่นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมาหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม ได้เลขสามเลขสามเป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกเจ็ดแปดสองนะครับหลักร้อยบนคือเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับ กับผลรางวัลที่ออกสี่เจ็ดแปด หลักร้อยบนคือเลขสี่นะครับเป็นเลขคู่ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เลขสองเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกแปดหนึ่งสอง หลักร้อยบนคือเลขแปดนะครับเป็นเลขคู่ สองบวกสี่บวกศูนย์นะครับเป็นหกนะครับได้เลขหก เลขหกเป็นเลขคู่นะครับกับผลรางวัลที่ออกสองศูนย์สองหลักร้อยบนนะครับคือเลขสองนะครับเป็นเลขคู่ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับ กับผลรางวัลที่ออกสี่สี่หกนะครับหลักร้อยบนนะครับคือเลขสี่เป็นเลขคู่ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับได้เลขเก้า เลขเก้าเป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าห้าหนึ่ง หลักร้อยบนนะครับคือเลขเก้านะครับเป็นเลขคี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามนะครับได้เลขสามเลขสามเป็นเลขคี่นะครับกับผลรางวัลที่ออก เก้าเก้าศูนย์นะครับของงวดที่ผ่านมาหลักร้อยบนคือเลขเก้านะครับเป็นเลขคี่ อันนี้เป็นสถิติของสูตรที่ผ่านมานะครับเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติดนะครับแต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับงวดแรกที่เราจะมาลุ้นกันนะครับก็คืองวดนี้ ที่ผ่านมาคืออดีตนะครับทีนี้ปัจจุบันนะครับปัจจุบันเรามาลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้านะครับ ได้เลขห้านะครับ เป็นเลขคี่นะครับเลขห้า หนึ่ง ธันวาคมนะครับ หกหกนะครับ หลักร้อยบนนะครับ จะเป็น เลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับและก็หลักสิบล่างและก็หลักร้อยของเลขท้าย ครั้งที่สองนะครับ ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ